I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับมา คลิปนี้วันนี้ต้องขออภัยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าลงคลิปช้าไปนิดนึงนะครับผมวันนี้มีช่างเข้ามาทำบ้านนะครับก็เลยอาจจะไม่สะดวกมันเสียงดังนะครับแล้วก็ต้องดูความเรียบร้อยด้วยนะครับแต่ว่าในจิตในหัวใจผมเนี่ยก็เข้ามาดูในเกมไปคร่าวๆบ้างแล้วนะครับผมสำหรับแม่ฟังก์ชันใหม่โหมดใหม่นะครับผม Treasure Link ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงรวมถึงกองทัพเนมานะตามที่เราได้ดู teaser เมื่อวานนี้นะครับผมอ่ะผมเข้ามาเนี่ยขอแบบว่าอาจจะกึ่งกึ่ง real ๆนิดนึงนะครับเมื่อกี้เข้าไปอีกเครื่องนึงอีก ไอ ดี นึงเนี่ยเข้าไปดูคร่าวๆนะครับยังไม่ได้ดูรายละเอียดลึกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นอันนี้ก็จะมี Chance Deal สองพันยี่สิบห้า พี เอฟ เอ ที โอ ที วาย ที โอ ที วาย ย่อมาจากอะไรป่ะ Team of the Year ครับผม <laughs> ที โอ ที วาย นี่ไม่ใช่เกมอีกค่ายหนึ่งนะ Team of the Year นะครับผมตามที่เราได้บอกกันเมื่อวานนี้นะครับผมว่าเดี๋ยววันนี้จะมีแพ็คของการ์ดไฮไลท์นักเตะที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับผมมีให้เปิดอันนี้มีให้เปิดฟรีด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ apologies <laughs> อันนี้คือมีคุณค่าที่สุดนะครับผมว่าอันเนี้ยน่าจะมีคุณค่าสุดในวันนี้แล้วนะครับ หนึ่งหมื่น จี พี ที่ส่งคุณค่าจากแอดมิน <laughs> ขอไปเรื่องอะไรไม่รู้ Treasure Link ครับผมมาแล้วเอาเลยนี่เอาเลยนะครับผมมันจะมีเหมือนมีสามระดับเนาะสามเลเวลนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่อยๆดูกันนะครับแล้ววันนี้ก็จะมีแพ็คใหม่ Showtime แพ็ควันจันทร์รู้สึกว่าจะเป็นแพ็คทีมชาติอิตาลีนะแพ็ค epic วันจันทร์นะครับผมวันนี้ยังไม่มีเนาะก็จะมี Showtime ของบราซิเลียลีกนะครับผมหนึ่งร้อยตัวในตู้นะครับ Showtime กี่ตัวจ๊ะสี่ตัวนะฮะสวยๆไปใครเป็นสายลีกบราซิลนะครับลีกนอกนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอดูตรงนี้ก่อนเลยฮะ Treasure Link ครับผมระบบใหม่นะครับถ้าคำอธิบายคร่าวๆตรงนี้เขาบอกว่า Basic Big Winner แล้วก็ Special ดูเหมือนว่าถ้าเป็น Special เนี่ยก็จะได้รับรางวัลสูงที่สุดดีที่สุดนะครับผมมีเนมามียาเมาด้วยนะฮะคือระบบอ่ะมันจะคล้ายๆกับไอตัวที่เราเล่นก่อนหน้านี้นะครับผมใน mission ตรงนี้นะเนี่ย Step Up นะครับคือจริงๆมันก็เราได้เห็นกันแล้วนะครับผมการทำงานของมันก็เหมือนกันเลยนะครับก็คือมีเป็นการเอ่อการทำงานแบบคล้ายๆปิงโกนะแนวตั้งแนวนอนนะครับผมแล้วก็แนวเฉียงนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่ารางวัลมันดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมลองกดเข้าไปดูเด้ถ้าหากเราเหมือนกันทุกคนตอนนี้ก็คือมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ปลดล็อกในลำดับถัดๆไปนะครับแล้วก็จะมี Chance Deal ให้เราได้เปิดด้วยนะครับ Chance Deal ที่ว่านี้คือ Chance Deal อะไรเดี๋ยวค่อยๆดูกันนะครับมีเปิดให้ลุ้นพวกเฟอร์นันโดตอเรสด้วยนะผมเห็นบางคนมีแบบว่าตอเรสกากจังเลย <laughs> ได้แล้วเหรอ <laughs> ลองแล้วเหรอไวจังระบบนี้เนี่ยทำให้คนเล่นเกมนี้มีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะสามารถแลกของรางวัลกันได้ด้วยนะถ้าเกิดคุณไม่ถูกใจอันนี้คุณไปแลกกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะ แต่นี่เบื้องต้นนะครับพื้นฐานนะ ผมก็ยังไม่ได้ลองของจริงเหมือนกันนะครับเขาว่ามาอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับผมจะเปิดอีกเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็จับคู่เล่นกันนะครับดูซิว่ามันจะไปปลดล็อกอะไรบ้างนะครับผมเนาะแป๊บหนึ่งฮะสร้างห้องเดครับรออะไรแนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากจะให้จบไวๆนะครับคุณก็ตั้งตรงนี้เป็น Golden Goal ก็ได้จริงๆจะกดยอมแพ้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเครื่องมันอาจจะไม่ไม่ได้รางวัลเนาะเพราะฉะนั้นตั้งเป็น Golden Goal ดีกว่าให้มันมีผลแพ้ชนะนะครับ
A few moments later.
マーク を外しましたよね。
For your safety.
แข่งจบเรียบร้อยนะครับหนึ่งแมตช์นะครับทดสอบดูนะฮะว่าเราจะได้อะไรนะครับปึ๊บปั๊บผมจะได้เดี๋ยวลองกดดูขั้นตอนต่อไปดูฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอเราต้องกดเลือกใช่ไหมนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
A few moments later.
Anyone appearing intoxicated or
พอจบการแข่งขันปุ๊บนะครับว่าถ้าผมกดเลือกทองตรงนี้ถ้าผมเลือกนะครับผมก็คือเหมือนเป็นการเลือกว่าขอได้รับอันนี้นะปั๊บนะครับปุ๊บอ่ะนะครับกดไปปั๊บปุ๊บนี่ลิงก์ที่สองมาแล้วนะครับเจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะอ่ะลองกดรับหน่อยลองกดรับหน่อยปุ๊บนะครับเมื่อกี้เราไปเล่นด้วยมันก็ได้ปลดล็อกด้วยนะครับในตัวไปนะครับปึ้งเข้าไปเจ๋งว่าเจ๋งว่า ปุ๊บ เอออันนี้ดีอันนี้เข้าท่าครับและเราสามารถที่จะใส่เพิ่มสล็อตได้ทั้งหมดเนี่ยสี่สล็อตนะครับผมของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะทุกคนนะอันนี้ผมแบบดูคร่าวๆก็คือเดี๋ยวผมต้องไปเล่นกับบอทหนึ่งแมตช์นะครับแล้วก็ไปเล่นใน ranking หนึ่งแมตช์นะครับแล้วก็ชนะด้วยและทำประตูด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกลับมาครับมาจะเป็นยังไง
A few moments later.
勝ちを収めました。
ยังเก็บกดนะ จัดไปสักแปดศูนย์
オーウェン、やはり今日の主役はこの。
เล่นกับบอท ปึ๊บเฮ้ยมันจะสุ่มเหรอวะอันนี้มันของเราไม่ใช่เหรออ๋อแข่งจบแข่งจบทุกแมตช์มันจะมีมันจะมี Treasure Link ขึ้นมาตลอดเว้ยทุกคนอันนี้ผมแบบ real ๆนะอย่างที่บอกนะถ้าสมมุติว่าใครหวังว่าคลิปนี้จะมาสอนแบบเชิงลึกเลยนะฮะว่าต้องแบบนู้นต้องแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมแบบ real ๆเหมือนกันนะครับอาจจะมีตกใจอาจจะมีงงหรืออาจจะเข้าใจผิดเป็นเรื่องปกตินะครับผมเป็นแบบ real ๆเลยหมายความว่าทุกทุกทุกครั้งที่เราจบแมตช์นะครับมันจะมี Treasure Link สุ่มขึ้นมาแบบนี้เสมอใช่ปะถ้าเราต้องการเราต้องการเก็บเราก็เก็บไว้นะครับผมก็กดไว้แบบนี้เนาะมันเป็นเหมือนแบบของรางวัลหลังจบแมตช์อันนี้เล่นกับบอทก็ได้เหมือนกันนะครับถูกป่ะอันนี้คือเมื่อกี้จบแมตช์ไปปุ๊บเนี่ยได้ Treasure Link อันนี้มานะครับผมก็กดรับไปปุ๊บเพราะว่าสล็อตเรายังมีอยู่นะฮะเออดีว่ะเข้าท่าดีว่ะ make this your favorite Treasure Link อันนี้ก็จะเป็น Treasure Link โปรดของเราหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็กด no ไปไม่เป็นไรนะครับมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมปุ๊บเข้าไปโอเคแล้วลองไปย้อนดูครับเอ่อย้อนดูใน Treasure Link ของเรานะครับก็จะมีสามอันแรกเห็นไหมเออเข้าท่าว่ะมันจะมีได้แค่สี่สล็อตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับส่วนไอ้ข้างในอ่ะเราก็เข้าไปทำภารกิจนะครับเนี่ยมันมีบอกอยู่ว่าให้เราไปทำอะไรนะครับเมื่อกี้ผมไปเล่นกับใน ranking กับบอทมาแมตช์หนึ่งนะครับผมก็ปลดล็อกไปหลายอย่างนะครับสิ่งที่ผมอยากรู้ต่อนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดผมปลด Treasure Link หมดกระดานนี้นะครับผมจะได้อะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้เราได้แถวหนึ่งใช่ปะ มีให้เปิดฟรีด้วยนะครับมีเปิดฟรีลุ้น epic ด้วยนะครับผมสุดยอดอ่ะสุดยอดนี่นี่ได้อีกหนึ่งแถวครับปึ้งปึ้งสองแถวด้วยซ้ำนี่ Chance Steal Treasure Link คูณสองนะครับสวยปะล่ะอ่าเดี๋ยวเราจะปลดล็อกให้หมดกระดานนี้นะครับอันนี้ต้องชนะบอทสองแมตช์นะครับผมอันนี้ก็ไปชนะไปเล่นใน eFootball League อีกแมตช์หนึ่งนะครับก็คือในโหมด rank อีกแมตช์หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไปปลดล็อกตรงนี้แล้วกลับมาทีเดียวครับไป
A few moments later.
เรียบร้อยครับชนะมาอีกหนึ่งแมตช์นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าปลดล็อกแบบ
ミュンヘン勝利です。素晴らしいゲーム運びを見せてくれました。
เอ่อเคลียร์กระดานแล้วเนี่ยจะได้ของรางวัลอะไรคือจะมีกระดานใหม่ของลิงก์มาใหม่หรือเปล่านะครับผมผมก็โอ้โห
オーウェン、このゲーム。
อะไรเนี่ยสีทองเลยเหรอเฮ้ย Treasure Link สีทองคือมันน่าจะสุ่มมานะทุกคน <laughs> สวยเก็บที่ครับผมนี่ถ้าเกิดว่าคุณเจอของดีแล้วคุณกดกดเน็กไปนะครับบอกเลยว่าพลาดเมื่อกี้ผมพลาดไปตาแรกนะครับผมถ้าเกิดคุณจะเอาลิงก์นี้คุณจะเอากระดานนี้นะครับคุณต้องกดตรงนี้ก่อนนะกดไปที่กระดานนะครับแล้วก็บอกว่า acquire หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือได้รับนะครับขอได้รับหน่อยนะครับปุ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ได้รับเรียบร้อยแล้วส่วนในหน้านี้เขาบอกว่าจะเป็น favorite หรือว่าภาษาไทยก็จะเป็นเป็น treasure link โปรดสมบัติโปรดของคุณหรือเปล่าลิงก์สมบัติโปรดคุณไหมนะครับถ้าเกิดมันจะขึ้นมาอันแรกเลยอะนะถ้าจะเปลี่ยนก็คือ change นะครับผมถ้าไม่ใช่ก็คือ no ไปนะครับไม่เป็นไรอันนี้ไม่ไม่มีผลนะครับเรากดรับไปแล้วอ่ะผมกด yes ไปเพราะว่ามันเป็นของดีนะครับนี่สวยๆแล้วไปย้อนดูครับไปย้อนดูลิงก์ของเราใหม่นะครับเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับนี่ที่ผมได้มาใหม่นะครับลิงก์ที่สี่ เรียกมันว่าลิงก์ที่สี่แล้วกันลิงก์แล้วกันนะครับผมไม่ต้องแบบ treasure link กล่องสมบัติลิงก์สมบัติเรียกลิงก์เฉยๆก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่เป็นลิงก์อัพเพย์ว่ามันจะเออลิงก์ละลิงก์นี้เราได้มาแล้วนะครับผมนี่ของรางวัลเป็นไงล่ะของสวยเนี่ยอันนี้ big time อวตารนะครับอ๋อที่เราเห็นเป็นพวกเนมาเนมานี่คืออวตารใช่ไหมไม่ใช่การ์ดก็แล้วแต่นะว่าจะเป็นอวตารหรือว่าจะเป็นจะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้กระดานนี้นะครับเราเคลียร์แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเคลียร์กระดานแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพิ่มเข้าไป นี่ได้แถวตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหในแพ็คที่เปิดเนี่ยมันรู้สึกมันจะมีสองร้อยห้าสิบตัวผมว่าถ้าแบบเนี้ยโอเคเลยนะเพราะว่าแพ็คมันไม่ลดลงด้วยนะครับเอ้ยแพ็คมันไม่แบบ limited unlimited draw ด้วยนะครับนี่เคลียร์กระดานแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงครับปุ๊บเคลียร์ไปแล้วเราต้องยังไงอะลบทิ้งเหรอกดรับให้หมดเล่นแค่สองแมตช์เองอะอู้ถ้าแบบนี้เนี่ยคือมีอะไรให้ทำเยอะมากอะผมบอกเลยโหมดนี้เนี่ยจะทำให้เรามีเรื่องทำเยอะมากครับทุกคนอย่างน้อยๆอ่ะผมว่าต้องมีสายปั๊มลิงก์อ่ะทุกคนและอย่าไปขายกันนะเออลิงก์สวยแล้วไปขายอะไรเงี้ยอย่านะ <laughs> ขายได้เปล่าวะ นี่เออมีอะไรให้ทำเยอะแน่นอนครับทุกคนอย่างน้อยๆนะถ้าเกิดคุณเล่นอีเวนต์ครบแล้วแบบไม่มีอะไรทำแล้วนะไปปั่น rank อะไปไปปั่นลิงก์อะต้องเรียกไปปั่นลิงก์นะครับผมไปปั่นลิงก์กันเถอะนะครับหาลิงก์ที่ถูกใจอะไรเงี้ยนะโอ้โหสวยๆกดรับให้หมดกดรับให้หมดอ่ะเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ปึ๊บ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะก็สวยสุดสิครับแบบนี้ ลิงทองครับลิงทอง ลิงทองครับพี่ ถึงแม้เราจะซื้อนักเตะกันไม่ได้นะครับผมแลกนักเตะกันไม่ได้แต่ระบบนี้จะทำให้เราสามารถแลกของขวัญแลกสมบัติกันได้แลก treasure กันได้นะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวเจาะลึกเนี่ยผมอาจจะต้องทำคลิปแยกอีกทีนึงนะครับเพราะว่าคลิปนี้ต้องบอกว่าเอ่อเป็นการเข้ามาทำแบบ real ๆนะเข้ามาเล่นแบบ real ๆนะครับอาจจะมีผิดมีถูกบ้างที่ผมกดที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปขอตกผลึกแล้วก็เดี๋ยวอาจจะแยกเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมในการรวบรวมเทคนิคนะครับในการปั่นและเอ้ยปั่นลิงก์นะครับ <laughs> ปั่นลิงก์แล้วก็หาลิงก์ดีๆนะครับเออสวยปะล่ะโอเคอันนี้หลักการมันก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือเมื่อเราแข่งจบหนึ่งแมตช์นะครับมันก็จะมีลิงก์ใหม่มาให้แบบสุ่มถ้าเราชอบเราก็เก็บไว้ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเลือกนะครับโอเคเดี๋ยวลองไปดูแพ็คนิดนึงนะครับปึ๊บกดรับให้หมดเลยโอ้โหมีเรื่องต้องทำเยอะเลยครับแบบนี้เนี่ยนะอ่ะไปดูแพ็คนิดนึงครับเมื่อกี้เนี่ยเรามี chance deal เยอะเลยนะครับผมสิ่งที่เราได้มานี่สิบสองชิ้นน่ะ chance deal สิบสองอันนะทุกคนในตู้เนี้ยมีสองร้อยห้าสิบตัวในตู้นะครับผมแล้วไม่ได้อยู่ยาวเหมือนกับ Daily Game ด้วยนะอยู่แค่สองสัปดาห์เห็นป่ะเหลือสิบสามวันหมดเวลานะครับก็คืออยู่แค่สองสัปดาห์ถึงแม้ในตู้เนี่ยจะมีตั้งสองร้อยห้าสิบตัวก็ตามแต่นะครับแต่ทว่ามันไม่ใช่ Unlimited Draw นะครับอันนี้เป็น Limited Draw ก็คือเราเปิดไปปุ๊บเนี่ยจำนวนนักเตะมันจะลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นสายขยันนะครับผมว่าเราสามารถเหมาตู้ได้นะถ้าแบบนี้ถูกป่ะถ้าเกิดคุณขยันเล่นน่ะคุณก็ไปปั่นลิงก์อันไหนเคลียร์แล้วเฮ้ยหรือว่าเคลียร์แล้วมันจะไม่สามารถที่จะลบออกได้เดี๋ยวผมเล่นต่ออีกแมตช์หนึ่งนะครับเพื่อให้รู้ว่าไอ้กระดานที่เราเคลียร์แล้วเนี่ยมันสามารถลบหรือแทนที่ได้หรือเปล่ากลับมาเปิดแพ็คนี้กันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับจบหนึ่งแมตช์นะครับผมจบอีกหนึ่งแมตช์นะครับอ่าโดยเล่น friend match นะครับจับคู่กับอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมแล้วลิงก์ที่เราจะได้รับคืออะไรวะอ้าวอ๋อมันหายมันไม่มีลิงก์ให้เราได้รับเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่มีลิงก์ขึ้นเว้ยส่วนอีกเครื่องหนึ่งได้ลิงก์ทองครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ได้ลิงก์ทองต้องเก็บไว้ครับเดี๋ยวผมลองอีกแมตช์หนึ่งเด้
A few moments later.
On the road outside the stadium.
ช้าๆนะครับผมกดไป next ไปปุ๊บ
これは誰も予想できない思わぬ。
ลองดูดิปุ๊บได้ปะวะถ้าเราเต็มสี่ลิงก์แล้วอ่ะ เดี๋ยวยังไม่ใช่อันนี้ปุ๊บไม่มีลิงก์แล้วเหรอเออถ้าเราเต็มสี่ลิงก์แล้วมันไม่ได้นะฮะแต่ว่าเครื่องนี้ยังไม่เต็มสี่นะครับก็ได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองไปดูในลิงก์นู้นดิแล้วเราลบลิงก์เก่าได้ปะวะที่เราเคลียร์ไปแล้วอ่ะ ลบได้ไหมเนี่ย ส่วนอีกเครื่องนี้นะผมจะลองดูว่าผมจะสามารถใช้ลิงก์ของเครื่องที่ลิงก์สี่เต็มแล้วได้หรือเปล่านะครับงงนะผมงงอะตอนนี้ผมงง <laughs> งงกด next ไปก่อนอ๋อถ้าลิงก์เต็มมันจะไม่ขึ้นมาอีกว่ะเมื่อกี้มันไม่ขึ้นมานะครับเครื่องนี้ก็ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นลิงก์ใหม่มานะ ถ้าใครอยากจะอ่านรายละเอียดคุณก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วก็อ่านว่าจะเป็นยังไงนะครับลิงก์จะมีอยู่สามแบบก็คือพื้นฐานรางวัลใหญ่และพิเศษก็คือสามระดับนะครับถ้าเป็นรางวัลใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีทองเมื่อกี้นะลิงก์ทองนะครับพื้นฐานก็คือสีน้ำเงินนะครับโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่กับพื้นฐานขอบอกว่าถ้าเกิดต้องการแลกลิงก์นะครับผมต้องไปเล่นในโหมด พี วี พี ที่ไม่ใช่การแข่งอุ่นเครื่องเมื่อกี้ผมเล่นอุ่นเครื่องไงก็เลยแลกไม่ได้นะครับหรือลีก eFootball นะครับโหมด เอ ไอ นะฮะจากนั้นคัดลอกลิงก์สมบัติเนี่ยอ่านเลยนะครับสามารถแลกกันได้นะครับอย่างที่บอกแหละคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้ลงลึกมากนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันจะลบไม่ได้นะเนี่ย ในแต่ละช่องสี่เหลี่ยมปุ๊บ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 สามช่องก็ได้เรียงเรียงแถวไปนะครับผมของรางวัลก็ตามนี้แต่ละลิงก์ แสดงว่าเต็มแล้วเต็มเลยนะครับผมใครที่จะเอาไปปั้น Chance Deal กดแบบล้างตู้สองร้อยห้าสิบตัวอาจจะทำไม่ได้นะครับถ้าผมดูแบบเผินๆแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดรับให้หมดก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นแบบเข้ามาดูแบบเรียวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องขอไปตกผลึกแล้วก็ทำเป็นคลิปเทคนิคการเล่นแล้วกันนะครับผมว่าใครที่เล่นครั้งแรกก็คงงงเหมือนกันเลยนะผมก็ยังงงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปหน้านะฮะเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะครับผมว่าหลักการมันเป็นยังไงนะครับ ถ้า มันเต็มแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนหรือลบได้หรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ได้นะถ้าทรงแล้วทรงแบบนี้นะครับหรือว่าใครมีเทคนิคที่ผมเข้าใจผิดอะไรเงี้ยสามารถพูดคุยกันได้นะครับผมบอกได้เลยนะครับได้ลิงก์ทองมาอันหนึ่ง ถ้าเป็นลิงก์ไม่ดีคุณอาจจะไม่ต้องเก็บก็ได้ไงทุกคนนะครับไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสไปเนาะโอเค ได้ประมาณนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่คาดหวังว่าจะมาดูผมสอนแบบเทคนิคเชิงลึกต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับผมเข้ามาครั้งแรกเล่นครั้งแรกก็ขอแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมขอไปนั่งเล่นให้มันตกผลึกก่อนนะครับเดี๋ยวมาว่ากันสำหรับใครที่ต้องการเทคนิคนะครับและดูเหมือนว่ามันอาจจะมีจำกัดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเก็บไปหมดแล้วเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำเพิ่มได้จนกว่าลิงก์ใหม่จะมาตามกำหนดแพ็คนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีเวลาสิบสี่วันถูกปะนะครับถ้าเกิดต้องการลิงก์รอบใหม่อาจจะต้องรอสิบสี่วันนะครับอ่ะโอเคผมได้ตัว Chance Deal นะครับผมมาสิบแปดครั้งนะครับผมข้อดีของภาคนี้คือเราสามารถเปิดได้ทีละสิบนะครับได้เลยนะสำหรับตัวเปิดฟรีนะครับผมเป้าหมายของเราลองดูซิว่าจะได้ใครสักตัวหนึ่งหรือเปล่าครับโอฟนันดอตอเลสโลซิกี้ปักจิตซองลาอูบาเลซี่ครับผมไปขอสามตัวเลยครับเปิดสิบครับถึงแม้ในแพ็คจะมีสองร้อยห้าสิบตัวแต่โอกาสเราก็มีมากโขทีเดียวนะครับไป ไปไปมาแล้วเกลือเรียบร้อย <laughs> เกลือ หนึ่งสองสามสี่โอ้โหเกลือเกลือครับเกลือเกลือ เปิดสิบครั้งยังเกลือเลยเหรอวะเปิดฟรีโอ้โห เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าอ่ะเปิดอีกแปดครั้งที่เหลือทีเดียวเลยครับโอ้โหประหยัดเวลามากครับทุกคนบอกเลยเกลือ เรียบร้อยโอ้โหผมว่าโคตรดีอะนะระบบนี้โคตรดีนะครับ Treasure Link นะครับโคตรดีจัดๆเลยว่ะเดี๋ยว อาจจะต้องมีเทคนิคเชิงลึกอะไรพวกนี้นะไปปั๊มอะไรได้หรือเปล่ายังไงนะครับผมเนาะแล้วก็จริงๆยังเข้าดูไม่หมดเลยเนี่ยแต่คลิปตอนนี้น่าจะยาวแล้วนะครับผมเนาะมันจะมีอีเวนท์ที่เราไปเล่นแล้วโหมดเนมาอยู่ไหนวะเนมาอยู่ไหนวะขอดูนิดนึงเด้เนมาโคลนนิ่งอยู่ไหนอะเดี๋ยวจะต้องแยกคลิปไปเล่นหรือว่ามันยังไม่มาในวันนี้วะอาจจะยังไม่มาในวันนี้นะครับมี Golden Goal นะเมื่อกี้นี้ Golden Goal เนมาหรือเปล่าแล้วไอ้แพ็คเนี้ยผมยังไม่ได้ไปเข้าไปดู <laughs> ไอ้แพ็คนักเตะยอดเยี่ยมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยทุกคนเลยแพ็คเขียวข้ามไปก่อนแล้วกัน <laughs> นี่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 นะแต่ยอดเยี่ยมนะครับผม สิบเอ็ด คนของพรีเมียร์ลีกนะครับผมแหมรูปการ์ดโคตรหล่อเลยฮะใส่สูทมาเลยหัวกระต่ายไปเปิดฟรีหนึ่งครั้ง <laughs> เรียบร้อย สวยงามป้าบเข้าไป โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปอาจจะยาวไปตรงนี้ก็น่าจะยาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับใครที่อยากจะบอกอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมหรือผมเข้าใจผิดตรงไหนนะครับตั้งแต่แรกเลยเนี่ยก็คอมเมนต์ใส่ระยะเวลาของคลิปไว้นะครับว่าพี่พี่เข้าใจผิดตรงนู้นนาทีที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะใส่ไว้ด้วยนะครับผมจะได้มารวบรวมเป็นคลิปหน้าสำหรับใครที่อยากรู้แบบสรุปนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.